เลี้ยงแบบอุตสาหกรรม เราควบคุมอุณหภูมิยังไงบ้างครับ
ถ้าเราเลี้ยงแบบอุตสาหกรรมเนี่ยเราควบคุมอุณหภูมิด้วยระบบ อี วี เอ พี นะครับอย่างที่เคยเล่าไปเลยเยอะแยะมากมายเลยคือข้างหน้าเป็นรังผึ้งเป็นเยื่อกระดาษน่ะอย่างรังผึ้งเยื่อกระดาษเนี่ยก็จะเปียกน้ำตลอดส่วนท้ายเล้าก็จะเป็นพัดลมพัดลมเนี่ยมันจะดูดอากาศผ่านรังผึ้งกระดาษเนี่ยเยื่อกระดาษเขาเรียกว่า อี วี เอ พี นะนะเอาความเย็นเข้าไปหาไก่ทำให้ไก่ได้รับอุณหภูมิที่พอเหมาะอยู่ตลอดและมันยังมี controller ที่ควบคุมไม่ให้ร้อนไปไม่ให้เย็นเกินไปไม่ให้ชื้นเกินไปเราคุมทั้งความร้อนความชื้นนะแล้วก็อุณหภูมิที่ไม่ให้มันขาดเลยแหละแล้วก็ยังมีการวัดค่า negative pressure คือเรียกว่าความกดอากาศอ่ะคือวัดว่าไก่อ่ะมันหายใจง่ายหรือเปล่าหายใจสะดวกหรือเปล่าเรามีตัววัดตัวนี้ด้วยตัววัดตัวนี้จะไปควบคุมไม่ให้พัดลมมันดูดแรงเกินถ้าดูดแรงเกินเขาเรียกว่าไก่หายใจไม่เข้า <laughs> เขาเรียกมันเป็น negative pressure นี่ก็เรื่องควบคุมแล้วยังมีเซ็นเซอร์วัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยมันมีเลนเซอร์หลายเซ็นเซอร์หลายตัวเลยในการเลี้ยงระบบปิดเนี่ยทำให้เราสามารถเลี้ยงไก่ได้ทุกฤดูกาลนะไม่ต้องห่วงว่าจะฤดูหนาวว่าจะฤดูฝนฤดูฤดูร้อน เนี่ยนะก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราจะมาเลี้ยงระบบปิดนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะครับไม่ควรเลี้ยงในฤดูหนาวถ้าเลี้ยงระบบเปิดนะครับแล้วก็ถ้าเลี้ยงระบบปิดแบบเนี้ย ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแน่นอนครับ
ครับ